กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คนเนาะ บ่ว่าจะเป็นพังลาวพังไทยและต่างประเทศเด้อเนาะ มาพบมาพ้อมื้อนี้กับช่องบ่าวขาว Channel คือเก่าพ่อพี่น้องเอ้ย มาพบมื้อนี้มาพ้อมื้อนี้ก็อากาศตอนอ่าแลงๆเนาะพ่อพี่น้องมื้อนี้เฮาก็อ่ามาโพนสิมเนาะพ่อพี่น้องเฮาก็มาอ่า แวะหลิ้นหนองเต่าเนาะพ่อพี่น้องก็บรรยากาศก็ถือว่าสวยงามเนาะพ่อพี่น้องเฮาก็มาคนเดียวเด้อเนาะ เฮาก็ได้มีโอกาสมาเฮาก็มาถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะ อันนี้สิเป็นเขตหนองเต่าเนาะพ่อพี่น้องแคมเนาะ ทางพุ่นเนาะสิเป็นอ่าคันพายเนาะแถวนั้นเนาะ แต่ทางนี้สิเป็นรีสอร์ทพ่อพี่น้องเนาะรีสอร์ทเขาอ่าคาราโอเกะเนาะกินเหล้ากินเบียร์เนาะพ่อพี่น้อง เดี๋ยวเราจะสิถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะเบิดแถวนี้เนาะ หนองเต่าเด้อเนาะพ่อพี่น้องถือว่าคนก็วันอาทิตย์เนาะพ่อพี่น้องก็คนมาหลายเนาะเขตแถวเทิงก็สิแม่นอ่าเขต เป็นหม้องเขากินเหล้ากินเบียร์เนาะ แล้วก็นี่ก็แม่นเนาะที่ว่าสิมีสองบ่อนเนาะพ่อพี่น้องอันนี้สิเป็นคันพายเนาะเขตน่ะ ถือว่าก็ กว้างก็บ่ปานใดเนาะพ่อพี่น้องบ่ซ้ำซุยเนาะ อันนี้สิเป็นอ่าหนองเต่าเด้อเนาะพ่อพี่น้องหนองเต่าอ่าอยู่บ้านโพนสิมเนาะนครไกรสอนแขวงสะหวันนะเขตพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้เฮาก็มาคนเดียวเนาะพ่อพี่น้อง เฮาก็ได้มาถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะ ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเฮาก็ไปหาเลาะเบิ่งถ่ายโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็เฮาก็ขึ้นมาแถวนี้เนาะ ก็ถือว่าคนก็หลายเติบเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ๋อเขามากินเหล้ากินเบียร์พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้สิเป็นเขตแถวหมองอ่าเขาอ่า คาราโอเกะเนาะพ่อแม่พี่น้อง เขตนี้สิบ่อนเขากินเหล้ากินเบียร์เนาะเขตนี้เขากำลังสิเฮ็ดใหม่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเขตนี้เนาะ เขากำลังสิสร้างใหม่เนาะเขาก็สิเฮ็ดเปิดอันร้านอ่ากินเหล้ากินเบียร์แถวนี้เนาะ มันสิเป็นแคมป์ป่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ถือว่าอันแม่น้ำมันก็สิใกล้ๆเนาะ อ๋อถือว่าสวยงามพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องท่านใดอ่าอยากเข้ามาหลิ้นมาเที่ยวเนาะก็มาได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะมีบ่อนชมวิวนั่งกินเบียร์เย็นๆเนาะแคมแม่น้ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแล้วก็สิมีป่าเนาะข้างๆนี่ก็สิมีป่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ถือว่าบรรยากาศดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะเดี๋ยวไปเขตแถวนั้นเลยเนาะเขตแถวนี้ก็โอ้ ถือว่าสวยงามพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพราะว่า สิมีต้นไม้เนาะตามแคมแคมแม่น้ำเนาะ ถือว่าเขาก็ อ๋อเฮ็ดสวยงามหลายพ่อพี่น้องเขตแถวเทิงเพิ่นก็สิเฮ็ดอันบ่อนจอดรถเนาะเขตแถวเทิง ในยามกลางคืนแล้วเพิ่นสิติดดอกไผ่ใส่เนาะ ติดดอกไผ่ใส่แล้วมันก็สิเปิดไฟขึ้นยามมื้อแลงก็สิหุ่งเนาะตามแถวนี้เนาะ ถือว่าสวยงามพ่อพี่น้องเนาะ อืม มันจะเป็นอ่ามีแต่ต้นยางเนาะพ่อพี่น้องเขตแถวแคมน้ำเนาะ เนาะสวนอาหารพ่อพี่น้อง อาหารอาหารน้องเตาเนาะ อืม ใครยังมาลินมาเที่ยวมาชมหน่อยเด้อเนาะพ่อพี่น้อง แคมป่าเนาะลมเย็นๆพ่อพี่น้องเลยเนาะ ก็สิประมาณนี้เด้อเนาะพ่อพี่น้องน้องเตาเนาะ เฮาก็บ่ได้มาโดนแล้วเฮาก็มาถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะ ก็โอเคพ่อพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิไปขึ้นคันพายเลยเนาะเดี๋ยวเฮาสิถ่ายพี่น้อง นี่เนาะพ่อพี่น้อง บรรยากาศเนาะ เขากำลังสิสร้างขึ้นใหม่พ่อพี่น้องเนาะเขาก็สิเฮ็ดอันขยายออกอีกเนาะแถวนี้เนาะ ก็สิมีคนมากินเหล้ากินเบียร์พ่อพี่น้องเพิ่นสิเฮ็ดสะพานเนาะสะพานไต่หม้องเขาถ่ายรูปพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางนั้นเขาก็สิหาปลาพ่อพี่น้องเนาะ ถือว่าวันอาทิตย์ก็คนก็มาหลายอยู่พ่อพี่น้องเนาะ เข้ามากินเหล้ากินเบียร์ ก็สิเป็นต้นยางเนาะเขตแค่แม่น้ำโอ้สวยงามพ่อพี่น้องเนาะ ก็โอเคพ่อพี่น้องเดี๋ยวเราสิไปถ่ายแถวคันพายเลยเนาะพ่อพี่น้องเขตนี้จะเป็นเขตคันพายเด้อเนาะ เขตคันพายที่บอนเฮาอยู่ตอนพุ่นอยู่พุ่นเนาะพ่อพี่น้อง อันนี้สิเป็นเพจเขตรีสอร์ทพุ่นเนาะที่เพิ่นกินเหล้ากินเบียร์พ่อพี่น้องเนาะ อืม ถือว่ากว้างพ่อพี่น้องเนาะ อ๋อ อันนี้สิเป็นเขตคันพายเนาะ อ่า อันนี้สิเป็นเขตหม่องเพิ่นย่างลงมาหลินเนาะพ่อพี่น้องเนาะ เป็นเป็นเขตตีนคันพายเด้อแถวหมอนเฮาอยู่เนาะ ถือว่าห้านนี่เขาก็ตั้งสองห้านพ่อพี่น้องเนาะตามน้องตอน อ๋อ งามงามงามพ่อแม่น้องเอ้ย คันพายเนาะถือว่ากว้างเติบพ่อแม่น้องเอ้ยรถก็แล่นวิทย์เนาะ ลบหลีกกันก็ได้พอสมควรเนาะกว้างเติบ ก็โอเคพ่อพี่น้องเดี๋ยวเราก็สิขอจบคลิปลงส่ำนี้เด้อเนาะ ท่านใดเขามาติดตามรับชมแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เด้อพ่อแม่เนาะ พ่อพี่น้องเนาะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เด้อเนาะ โอเคพ่อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อพ่อพี่น้องเนาะ ก็โอเคบายพี่น้อง